สวัสดีครับก็เจออาจารย์ณัฐนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการอธิบายข้อเพิ่มเติมนะครับในคอร์ส Math Pro 1นะครับซึ่งก็มีนักเรียนนะครับเรียนออนไลน์ไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับนะยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับการหารากที่ 2 ของจำนวนที่อยู่ในรูปของนะครับนะ x บวกหรือลบ2 root y นะครับนะว่านะครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับซึ่งไหนๆก็ได้อธิบายแล้วจะเล่าให้ฟังว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับประเด็นที่1เนี่ยการจะหารากที่2นะครับนะประเด็นที่1นะครับ การจะหารากที่2ของจำนวนเนี่ยมันจะต้องอยู่ในรูปของ x บวก2 root y หรือ x ลบ2 root y ซะก่อนนะครับถ้ายังไม่อยู่ต้องทำให้อยู่โดยการอาจจะมีการคูณเข้าไป เวลาเราคูณเข้าไปนะครับเราก็ต้องหารด้วยค่ามันจะได้เท่าเดิมนะครับนะพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็นะครับไปทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ซึ่งหลักการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์อาจารย์ก็บอกว่าอะไรครับ หาตัวที่คูณกันให้ได้ y บวกกันให้ได้ x นะครับนะบวกกันให้ได้ x นะในที่นี้เนี่ยนะครับมันจะมีแค่ชุดเดียวนะครับส่วนให้เป็น a คูณ b นะครับได้ y นะครับแล้วก็ a บวก b ได้ x แสดงว่าเมื่อหาเจอแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับจัดได้ว่าตัวนี้คือนะครับตัวที่กำลังสองแล้วได้ x บวก2 root y คือตัวนี้ root a บวก root b กำลังสองถ้าเป็นลบนะครับก็ตรงนี้จะเป็นลบแต่ว่านะครับเราต้องทราบว่าเราต้องให้ a นะครับมากกว่า b ก็คือพูดง่ายๆก็นะครับนะเอาตัวมากขึ้นก่อนนั่นเอง นะครับเพราะว่านะครับ a บวก b หรือ a ลบ b เมื่อยกกำลังสองแล้วครับก็อาจารย์ได้สรุปให้ในคลิปแล้วเนาะก็เป็นประมาณนี้ ใช่เปล่านะครับนะแล้วก็จะได้รากที่2ของมันนั่นเองนะครับเป็นบวกหรือลบวงเล็บนะครับ root a บวก root b หรือถ้าเป็นเครื่องหมายตรงกลางเป็นลบก็บวกลบวงเล็บ root a ลบ root b นะครับอ่ะมาข้อที่นะครับนักเรียนต้องการให้อาจารย์ณัฐนะครับนะ อธิบายเพิ่มเติมเลยนะครับคือข้อ 73.4 สำหรับข้อนี้นะครับแว็บแรกเลยเนี่ยนะครับนักเรียนต้องทำให้อยู่ในรูป x บวก2 root y คือหน้ารูท5มันไม่มีเลข2มันไม่มีเลข2เราจะทำยังไงล่ะก็ทำให้มีเลข2โดยการใช้วิธีการคูณนะครับเพราะว่าตัวนี้จริงๆก็คือส่วนเป็นอะไรลูกส่วนเป็น1นั่นเองนะครับเราก็เลยต้องการทำให้หน้ารูท5เป็นเลข2เราก็เลยคูณ2ทั้งเศษและส่วน คูณ2เข้าไปทั้งเศษและส่วน ได้ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กระจายนะครับ ได้6บวก2รูท5อันนี้ส่วน2ทีนี้6บวก2รูท5นะครับมันเข้าสู่ x บวก2รูท y แล้วเราก็หาตัวที่คูณกันได้อะไรครับได้5นะบวกกันได้อะไรเอ่ยนะครับได้6มันก็คือ5กับ1 5กับ1เพราะตัวนี้สามารถทำเป็นจำนวนกำลัง2ได้ นะครับนะก็คือรูท5บวกรูท1กำลัง2เข้าใจนะครับขอขยายความนะ รูท5บวกรูท1ยกกำลัง2เราก็ใช้สูตรกำลัง2สมบูรณ์ หน้ากำลัง2บวก2คูณหน้า คูณหลังนะครับแล้วก็บวกหลังกำลัง2รูทก็ยกกำลัง2ก็หายไปเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ได้2รูท5นะเพราะ1รูท1ก็คือ1อันนี้ก็ได้1มันก็เป็น6บวก2รูท5เห็นไหมครับว่าจำนวนที่กำลัง2แล้วได้6บวก2รูท5เนี่ยมันก็คือรูท5บวกรูท1นะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วโอเคเก็ตละ เราก็อะไรครับเราก็ไปทำเลข2ด้านล่างนะครับไปทำเลข2ด้านล่างให้เป็นนะครับตัวกำลัง2ก็ นะครับมันก็คือรูท2กำลัง2นะครับ ในเมื่อกำลัง2แล้วนะครับเลขมันหารกันเราก็จับอะไรครับ เราก็จับฐานมาหารกันตามสมบัติของเลขยกกำลังนะครับนะ ตามสมบัติของเลขยกกำลัง อันนี้ก็นะครับรูท5บวกรูท1ส่วน2นะครับทั้งหมดกำลัง2แต่โดยปกติแล้วนะครับเราจะไม่นิยมตอบให้ตัวส่วน ติดอะไรครับติดรูทนะครับนะเราไม่นิยมนะครับให้ตัวส่วนติดรูทนะครับเราก็เลยทำการคูณรูท2ทั้งเศษและส่วนอีกทีหนึ่งนะครับ นะทำการคูณรูท2อีกทีหนึ่งนะครับนะก็จะได้ ตัวบนครับตัวบนนะครับนะคูณรูท2กระจายเข้าไปรูท2คูณรูท5ได้รูท10รูท2คูณรูท1ได้รูท2ด้านล่างรูท2คูณรูท2ได้2โอเคนะครับ ดังนั้นเราจะได้ว่าตัวที่ยกกำลัง2นะครับแล้วได้3บวกรูท5เนี่ยนะครับนะตัวที่ยกกำลัง2แล้วได้3บวกรูท5มันก็คืออะไรครับ นะวงเล็บนะรูท10นะครับบวก2บวกรูท2ส่วน2นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่านะครับ ดังนั้น รากที่ 2 ของ 3 บวกรูท5คือก็ตอบบวกลบของมันนะครับบวกลบวงเล็บรูท10บวกรูท2แล้วก็ส่วน 2 นั่นเอง นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะครับน่าจะทำให้นะครับนักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับก็นะครับอาจารย์ณัฐมีความยินดีนะครับหากข้อมีเรียนออนไลน์กับอาจารย์ณัฐนะครับไปแล้วมีสงสัยข้อไหนเนี่ยก็ทักนะครับมาถามอาจารย์ณัฐได้นะครับเดี๋ยวจะเฉลยเป็นวิดีโอให้นะครับนะก็ นะครับนะไว้เจอกันถ้ามีข้อสงสัยนะครับครั้งนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ